สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็มาพบกันในส่วนของ อี พี ที่ สิบเอ็ด ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมชุดข้อมูลแนวทางเลขเด็ดสำนักดังนะคะ ของแนวทางงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยเนาะ ก็ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวไปรับชมกันค่ะ ว่าแอดรวบรวมชุดผลงานของอาจารย์ท่านใด มาแบ่งปันให้เพิ่มเติมกันอีกบ้างในคลิปนี้ ก่อนอื่นนะคะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเท่าเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ข้อมูลชุดแรกก็จะเป็นของแอดกรมเกตนุชนะคะ ข้อมูลชุดนี้ค่ะ เราก็มาดูข้อมูลชุดสองตัวด้านบนกันก่อน ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ข้อมูลชุดนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ สลากออก สี่หก ส่วนแนวทางงวดนี้ชุดข้อมูลสองตัวด้านบนค่ะ จะให้ สองศูนย์ หนึ่งศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ หนึ่งสอง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดสอง ห้าสอง หกสอง เจ็ดสอง สี่เจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ด แปดห้า แปดหนึ่ง แล้วก็ แปดเจ็ด จริงๆชุดผลงานของเขาให้มาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาค่ะ เรามาดูชุดเลขติดด้านบนของอาจารย์คมกันบ้าง ผลงานแนวทางงวดนี้ของเขาให้มาห้าตัวจะมีเลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก แล้วก็เลขเจ็ด ส่วนอีกหนึ่งข้อมูลเป็นเลขติดด้านล่าง แนวทางงวดนี้ให้เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า แล้วก็เลขหก ชุดต่อมาจะเป็นเลขติดด้านบนด้านล่างนะคะ ชุดนี้ให้มาสามตัวจะมีเลขเจ็ด เลขแปด แล้วก็เลขศูนย์ ต่อมาค่ะจะเป็นชุดสองตัวนะคะ เน้นข้างบนค่ะ ก็ตัวเจาะจะให้ หกสาม หกห้า หกเก้า หกหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดเก้า แปดหนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง สองสาม สองห้า สองเก้า แล้วก็สองหนึ่ง ตัวเน้นของเขาก็จะมีปากกาไฮไลท์อยู่นะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นข้อมูลเลขตารางของอาจารย์คม แนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้มาถ้าใครจับได้ก็เข้าไปอยู่เนาะสำหรับ ห้าแปด ส่วนแนวทางงวดนี้ข้อมูลเลขในตารางของเขาให้เลข สี่ เลข หก เลข แปด เลข ห้า เลข เก้า เลข หนึ่ง แล้วก็เลข สาม แอดก็ขอบคุณของอาจารย์คมด้วยนะคะ ผลงานต่อมาจะเป็นของคนชายแดนค่ะ แนวทางงวดนี้ระบุพิกัดมาเป็นข้อมูลชุดด้านบน เลขเด่นให้มาสามตัวจะมีเลขศูนย์ เลขหก แล้วก็เลขหนึ่ง ตัวเจาะจะมี ศูนย์ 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 หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หก เจ็ด หนึ่ง หก ศูนย์ หก หก แล้วก็ หก หนึ่ง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของแอดกริดกันเลยนะคะ เป็นข้อมูลชุดด้านบน แนวทางงวดนี้จะให้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สอง สี่ สอง หก สอง แปด สอง เก้า สาม หก สาม แปด สาม เก้า สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า หก แปด แล้วก็ หก เก้า แอดก็ไม่เจอผลงานของเขาอยู่หลายงวดเนาะ งวดนี้เจอก็เลยนำมาแบ่งปันให้เผื่อมี เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบและติดตาม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของแอดดั่งเม็ดทรายเป็นข้อมูลชุดสิบหน่วยด้านบน แนวทางงวดนี้ของเขาให้มาสี่ตัวจะมีเลขแปด เลขเก้า เลขศูนย์ แล้วก็เลขหนึ่ง ของแอดดั่งเม็ดทรายค่ะ เราก็มาดูข้อมูลชุดสองตัวด้านบนกันบ้างนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดเต็มของเขา แนวทางงวดนี้ค่ะ ตัวเจาะจะให้ หก เจ็ด แปด หก หก เก้า หก หนึ่ง หก สอง หก สาม แปด เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม แปด เก้า แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม แล้วก็ สอง สาม ค่ะ ใครชื่นชอบผลงานของเขาอยู่นะคะ แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ของแอดดั่งเม็ดทราย แอดก็ทยอยลงข้อมูลให้เพิ่มเติมไปบ้างแล้วเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของเงินเทวดากันเลยค่ะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้มานะคะ ข้อมูลชุดด้านบนอันนี้ก็พลาดไปหลุดไปสลากออกหกสี่หก ส่วนข้อมูลชุดล่างนะคะ ก็เลขห้าก็เข้าไปค่ะ เข้าไปตัวกันด้วยเนาะก็คือห้าแปดนะคะ ข้อมูลชุดด้านล่าง แนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อนะคะ เลขเด่นด้านบนของเขาให้เลขสอง เจาะข้อมูลชุด อ่า สามตัวเด่นก็จะให้หกแปดสองนะคะ สองตัวเด่นค่ะ ก็จะมีแปดสอง หกสอง แปดหก ข้อมูลเจาะสามตัวชุดรองก็จะให้สองห้าเก้า สามแปดหก ห้าเจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดหกหนึ่ง ส่วนข้อมูลชุดด้านล่างแนวทางงวดนี้เลขเด่นให้เลขเจ็ด ตัวเจาะก็จะมีเจ็ดสอง เจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดศูนย์ ชุดข้อมูลเลขกันก็จะมีศูนย์สี่ สามสอง สี่สอง หกหนึ่ง แล้วก็แปดหนึ่ง ส่วนครบด้านบนแนวทางงวดนี้ให้เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก แล้วก็เลขแปด ไม่รู้ว่าข้อมูลชุดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของ แอด Apple นะคะ เป็นข้อมูลชุดสามตัวชุดเน้นค่ะ แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปสลากออกหกสี่หก ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาค่ะ จะให้สองสี่เจ็ด สองห้าเจ็ด สองหกสี่ สองหกเจ็ด สองแปดสี่ สองแปดเจ็ด สี่แปดเจ็ด ห้าสี่เจ็ด ห้าแปดสี่ ห้าแปดเจ็ด หกสี่เจ็ด แล้วก็หกแปดเจ็ด ส่วนต่อมาจะเป็นสามตัวชุดรอง แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปเช่นเดียวกัน ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลย ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ ของ แอด Apple ค่ะ เราก็มาดูชุดสองตัวกันบ้างค่ะ ชุดข้อมูลแรกก็เป็นสองตัวชุดด้านบน แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไป สลากออกสี่หก ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ของเขาจะให้ สี่ห้า สี่เจ็ด ห้าสี่ ห้าเจ็ด หกสี่ หกเจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด แปดสี่ แล้วก็แปดเจ็ด ส่วนข้อมูลชุดด้านล่างแนวทางงวดที่แล้วชุดนี้อันนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปเช่นเดียวกันสลากออกห้าแปด ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะของเขาจะให้ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แล้วก็แปดเก้า ชุดต่อมาจะเป็นสองตัวด้านบนชุดรองแนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปสลากออกสี่หก ส่วนแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วนะคะตัวเลขก็ค่อนข้างเยอะค่ะอาศัยนำไปเทียบชนกับชุดข้อมูลอื่นก็ได้อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลงเนาะ ส่วนชุดต่อมาค่ะจะเป็นชุดสองตัวนะคะชุดล่างค่ะเป็นข้อมูลชุดรองแนวทางงวดที่แล้วให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะสลากออกห้าแปด ส่วนแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยจริงๆชุดผลงานของเขาให้มาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ ส่วนชุดต่อมาจะเป็นชอบชอบส่วนตัวของเขาก็พลาดไปหลุดไปเช่นเดียวกันค่ะส่วนแนวทางงวดนี้ข้อมูลชุดด้านบนจะให้สองสี่เจ็ด ห้าสี่เจ็ด แล้วก็หกสี่เจ็ด ข้อมูลชุดด้านล่างจะให้ สองศูนย์ สองสี่ แล้วก็สองเก้า ของ แอด Apple เราก็มาดูชุดดับเพชรฆาตกันต่อเลยนะคะชุดแรกจะเป็นดับข้อมูลชุดสามตัวด้านบนสามสิบชุดหกกลับแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านสลากออกหกสี่หก ส่วนแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบมาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยเนาะ ส่วนชุดต่อมาค่ะจะเป็นสองตัวด้านบนนะคะชุดดับเพชรฆาตแนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาก็ไม่ผ่านค่ะสลากออกสี่หก ส่วนแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลย ส่วนชุดต่อมาจะเป็นดับสองตัวชุดด้านล่างนะคะดับเพชรฆาตแนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านค่ะสลากออกห้าแปดของเขาจะเป็นดับตรงๆตัวกลับไม่เกี่ยว ส่วนแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบนะคะเห็นถามหากันมาก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลและแนวทางได้เลยเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการชุดไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้ เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ